สวัสดีครับ ผมแอดมินอัตตาหิ วันนี้ผมมีภาพยนตร์สยองขวัญมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ประกอบด้วยภาพยนตร์สั้น 6 เรื่อง ซึ่งดัดแปลงมาจากเว็บตูน ภาพยนตร์เรื่องนี้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันเต้นรำต้องคำสาป ยิมผี การแข่งขันมุงบักที่อันตราย และสถานการณ์ที่น่ากังวลอื่นๆ เรื่องของสิ่งเหนือธรรมชาติ ความโลภและความทะเยอทะยาน สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Taste of Horror แต่ก่อนที่จะไปรับชม ขอคนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่องดูอะไรดีด้วยนะครับ ตอนที่ 1 Challenge Ding Dong เรื่องราวเริ่มต้นที่สาวฮอต3คน โบลา ยองมี และแฮยุน แก๊งเพื่อนซีที่ชอบถ่ายวีดีโอเต้นลงดิงดอง แพลตฟอร์มออนไลน์สมมุติ ยองมีนั้นมีความฝันอยากเป็นนักร้องเคป๊อป เลยแนะนำให้โบลาไปออดิชั่นกับเธอ เพราะโบลามีความสามารถแถมยังสวยด้วย แต่อีกฝ่ายก็บอกว่าอยากประสบความ ส่วนแฮยุนก็อยากเป็นสตรีมเมอร์ที่มีผู้ติดตามล้าน sub สามสาวแวะไปนั่งเล่นที่คาเฟ่ แล้วยองมีก็เปิดเพลง Look Into My Eye ของดีดี K-pop Idol ที่โด่งดังในชั่วข้ามคืน โบลาเลยพูดขึ้นทันทีว่าดีดีเป็นพวกขี้กอบ เพราะเธอเคยเห็นท่าเต้นแบบเดียวกันในแอปดิงดอง ก่อนหน้าที่เพลงจะปล่อย เธอเปิดวิดีโอของ account ที่มีชื่อว่าแม่มดแห่งความปรารถนาให้สองสาวดู แล้วก็เล่าถึงตำนานที่ว่ากันไว้ว่า หากใครเต้นท่านี้ ความปรารถนาจะเป็นจริงในชั่วข้ามคืน จากนั้นทั้งสามก็เห็นวอนยง แฟนหนุ่มของโบลาที่ยืนอยู่ริมถนน โบลาเลยกะว่าจะโทรไปเรียกเขามานั่งด้วยกัน แต่วอนยงดันปิดโทรศัพท์ และเขาก็จูงมือไปกับจีฮี เพื่อนร่วมชั้นของสามสาว ยองมีนี่โมโหแทนเพื่อนมาก เธอยุให้โบลาวิ่งไปตบจีฮี แต่อีกฝ่ายก็เอาแต่นั่งมองเฉยๆ ยองมีเลยเดินหนีไปซ้อมเต้นคนเดียว ตัดมาที่ค่ำของวันนั้น โบลาพูดขึ้นมาว่า เธออยากให้จีฮีตาย ว่าแล้วก็เต้นตามคลิปแม่มดแห่งความปรารถนา ซึ่งผู้หญิงในคลิปก็ออกมาจากโทรศัพท์ แล้วก็โจนใส่เธอ เลือดของโบลากระเด็นใส่หน้าจอมือถือทำให้เห็นแฮชแท็ก just one หรือแค่ครั้งเดียว ตัดภาพมาที่ยองมี ระหว่างที่ซ้อมเต้นอยู่คนเดียว เธอก็ได้รับข้อความให้ไปออดิชั่น ส่วนแฮยุนก็กำลังเอาคลิปที่เต้นกับเพื่อนเมื่อเช้าไปโพสต์ เธอนั่งดูยอด sub ตัวเองก็น้อยเนื้อต่ำใจ เพราะมันมีแค่500กว่าคน เช้าวันต่อมายองมีก็เข้าไปออดิชั่นกับค่ายเพลง หลังจากที่เธอเต้นโชว์กรรมการเสร็จ เธอออกมาด้านนอก แล้วก็ได้ยินเสียงผู้คนกระซิบกันว่า ดีดีนั้นฆ่าตัวตายไปแล้ว ต่อมาเธอก็ได้พบกับแฮยุนที่มีสีหน้าไม่สู้ดี เธอมาพร้อมกับตำรวจสายสืบ2คน เพื่อที่จะบอกว่าโบลานั้นตายไปแล้ว วันต่อมางานศพของโบลาก็ถูกจัดขึ้น โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถสรุปสาเหตุการตายได้ เลยวินิจฉัยว่าเธอน่าจะฆ่าตัวตาย อย่างไรก็ตาม หลังจากโบลาตาย ชีวิตของยองมีกับแฮยุนก็เจริญขึ้นเรื่อยๆ ยองมีผ่านการออดิชั่น และได้กลายเป็นเด็กฝึกในค่ายเพลง ส่วนแฮยุนก็มียอด sub ถึง 10,000 อย่างที่เธอหวังเอาไว้ เนื่องจากการตายของโบราเป็นกระแสไวรัล อยู่มาวันหนึ่ง สองสาวก็เริ่มทะเลาะกัน เนื่องจากแฮยุนชวนยองมีมาถ่ายคลิปลง stream แต่ยองมีก็ปฏิเสธ เนื่องจากเธอกำลังจะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง เลยไม่อยากถ่ายคลิปมัวๆซั่วๆ แฮยุนเลยแย้งว่ายองมีเป็นแค่เด็กฝึกยังไม่ได้เดบิวต์ด้วยซ้ำ การทะเลาะครั้งนั้นจบลงด้วยการลงไม้ลงมือ แล้วทั้งคู่ก็ตัดเพื่อนกันไปเลย ค่ำของวันเดียวกัน แฮยุนก็จะไม่ยอมให้ยองมีดูถูกอีกต่อไป เธอเต้นตามคลิปของแม่มด และภาวนาให้ยอด sub ถึง1 ล้าน เพื่อข่มยองมี แต่แม่มดก็ออกมาจากวิดีโอ แล้วก็เอาเส้นผมมัดมือมัดเท้าเธอเอาไว้ จากนั้นก็ทำการควักลูกตา แล้วแฮยุนก็ขาดใจตาย ตัดภาพมาที่ยองมี ระหว่างที่เธอกำลังซ้อมเต้นกับเด็กฝึกคนอื่นๆ โปรดิวเซอร์ก็มาบอกว่า พรุ่งนี้จะมีการออดิชั่นภายใน เพื่อคัดตัวสมาชิกไอดอลหน้าใหม่ไปเดบิวต์ ยองมีและเด็กฝึกคนอื่นๆ เลยพร้อมกันเปิดใจดูคลิปแม่มดแห่งความปรารถนา แล้วก็จบอย่างนั้นเลย ตอนที่2เหยื่อ เรื่องราวเริ่มต้นที่ยูกยอก เธออาศัยอยู่กับแม่ พี่สาว และหนูตะเภาบนคอนโดใหญ่ ใจกลางกรุงโซล แม่ของเธอเป็นคนที่มีความคาดหวังสูง เธอต้องการให้ลูกสอบติดหมอทุกคน แต่เนื่องจากยูกยอกเป็นเด็กหัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เลยมักจะถูกทำโทษบ่อยๆ แม่บอกว่าเธอต่างจากคนอื่นในตระกูล เพราะเธอโง่มาก เธอเหมือนเด็กไร้อนาคต ไร้ความสามารถ พี่สาวของยูกยอก ซึ่งเป็นนักเรียนแพทย์ และน่าจะเคยผ่านการเคี่ยวเข็ญของแม่มาแล้ว เลยแนะนำว่าถ้าอยากสอบได้ไม่ต้องใส่อารมณ์ จงทำตัวเฉยชาเข้าไว้ และทำงานให้เหมือนเครื่องจักร ยูกยอกเลยนั่งท่องคนเดียวทั้งคืนว่า ต้องทำตัวให้เหมือนเครื่องจักร แล้วเธอก็พูดขึ้นว่าหากพระเจ้ามีจริงโปรดช่วยให้สอบได้คะแนนเยอะๆแล้วเธอจะยอมทำตามทุกอย่างหากคำภาวนานั้นเป็นจริง เช้าวันต่อมายูกยอกก็ไปสอบซ่อมซึ่งก็ยังไม่ผ่านอยู่ดี ครูประจำชั้นบอกว่าคะแนนเท่านี้ไม่สามารถเอนทรานเข้ามหาลัยหมอได้แน่ๆครูเลยจะจัดคลาสพิเศษให้ในช่วงสุดสัปดาห์ เย็นของวันนั้นยูกยอกเลยกลับบ้านแบบเซ็งๆเพราะคิดว่าต้องโดนทำโทษอีกแน่ๆแต่เธอก็ได้พบกับหญิงสาวปริศนาใต้สะพาน หญิงสาวปริศนาบอกว่าเธอต้องฆ่าสัตว์สี่ขามาบูชายัญ แล้วคะแนนสอบของเธอจะดีขึ้น ซึ่งก็บังเอิญมากที่เท้าของเธอเผลอไปเหยียบตั๊กแตนพอดี ยูกยอกนั้นไม่ได้คิดอะไรมากแล้วก็กลับไปที่บ้าน ในคืนนั้นเธอฝันเห็นหลายอย่างที่แทรกกันไปมาจนประติดประต่อเรื่องราวไม่ได้ มันมีพระอาทิตย์สีแดง คราบเลือดหญิงปริศนาที่อยู่ในทีวีอนาล็อก รวมถึงภาพของแม่และพี่สาวที่เหลือแต่หัว และในเช้าวันต่อมายูยอกก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้นเธอสอบได้คะแนนเยอะขึ้นและหน้าตาก็ดูสดใส แม่เลยชื่นชมเธอ แล้วขอให้สอบครั้งต่อไปเธอได้คะแนนเต็มเพื่อจะได้สอบเข้ามหาลัยดีๆนับตั้งแต่วันนั้นเธอก็สอบได้ดีในทุกวิชาแต่ระหว่างนั้นเธอก็ออกตระเวนไปล่าสัตว์มาฆ่าเพื่อบูชายัญ เวลาผ่านไปจนถึง1วันก่อนสอบปลายภาคยูกยอกกะว่าจะฆ่าหนูตะเภาในบ้านแต่พี่สาวก็บอกว่าเธอเอาหนูไปทดลองผ่าศพที่มหาลัยแล้ว ยูกยอกเลยมีสีหน้าเปลี่ยนไป เธอถลึงตาชวนสยองแล้วก็ฆ่าพี่สาวจนตาย เมื่อแม่กลับมาถึงคอนโดเธอก็เห็นว่าที่คอนโดนั้นเงียบมากเลยเดินตามหาลูกๆทำให้เจอกับยูกยอกในครัวส่วนพี่สาวนั้นถูกตัดหัวออกไปแล้วยูกยอกบอกว่าพรุ่งนี้เธอต้องสอบได้คะแนนเต็มแน่ๆแล้วก็ทำการฆ่าแม่ และหนังก็จบลง ตอนที่3แจ็คพอต เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ชายไม่ทราบชื่อเขาหอบกระเป๋าใบใหญ่โดยตั้งใจจะนั่งรถแท็กซี่ไปโซล แต่คนขับแท็กซี่ก็ไล่ลงกลางทางโดยบอกว่าฝนตกถนนลื่นมองไม่เห็นทางยังไงก็ไปไม่ถึงโซลแน่นอน เขาบอกให้ชายไม่ทราบชื่อไปขึ้นแท็กซี่คันอื่น ชายไม่ทราบชื่อเลยต้องจำใจลงจากรถแล้วไปเช่าโรงแรมข้างทาง เขาได้พบกับฮยองกูซึ่งเป็นผู้จัดการโรงแรม โดยฮยองกูได้มองไปที่กระเป๋าของเขาแล้วบอกว่ามาคนเดียวหรือเปล่า ชายไม่ทราบชื่อเลยบอกว่ามาคนเดียว เขาเลยให้กุญแจห้องเตียงเดียวและเก็บค่าเช่าคืนละ100,000 วอน ซึ่งตอนแรกชายไม่ทราบชื่อก็ไม่พอใจ เพราะราคามันแพงเกินไป แต่ก็จำใจต้องจ่ายเงินด้วยเหตุผลบางอย่าง จากนั้นชายไม่ทราบชื่อก็เข้าไปห้อง เขาเปิดกระเป๋าแล้วก็จ้องเงินจำนวนมากในนั้น จากนั้นก็ร้องไห้อยู่คนเดียว ตัดมาที่ฮยองกู เขานั่งสูบบุหรี่กินเหล้าชิวๆ แล้วยังแอบมองชายไม่ทราบชื่อผ่านกล้องวงจรปิดอีกด้วย เขานั่งคุยโทรศัพท์กับเพื่อน แล้วบอกว่าอยากมีสัก100 ล้านวอน เพราะแอบชอบสาวเน็ตไอดอลดาวยั่วคนหนึ่ง เลยอยากเสนอเงินให้เธอมานอนด้วย จากนั้นชายที่ชื่อเท่าแก่จางก็โทรเข้ามา ซึ่งฮยองกูก็รับสายจนทำให้เหล้าหก เท่าแก่จางบอกว่าชายไม่ทราบชื่อถูกแจ็คพอตพันล้านวอน เท่าแก่จางเลยอยากให้ฮยองกูลังเขาเอาไว้ก่อน และเขากับลูกน้องอีก2คนจะตามเข้าไป แล้วเท่าแก่จางยังย้ำกับฮยองกูด้วยว่าห้ามทำอะไรโง่ๆเด็ดขาด แต่ฮยองกูก็ไม่สนคำเตือน เพราะเขาหื่น เขาออกจากออฟฟิศและไปยังห้องของชายไม่ทราบชื่อ แต่เนื่องจากเขาสูบบุหรี่ทิ้งเอาไว้ แล้วก็มีคนโทรเข้ามาพอดี โทรศัพท์เลยสั่น ทำให้บุหรี่ตกใส่เหล้าแล้วไฟก็เริ่มลุก ตัดภาพมาที่ชายไม่ทราบชื่อ เขาอาบน้ำแล้วก็เห็นภาพหลอนเป็นผีผูกคอตาย ตอนแรกเขาก็ตกใจ แต่สุดท้ายก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ไปนอนบนเตียง ชายไม่ทราบชื่อฝันถึงตอนที่ตัวเองปั่นสล็อตและได้เงินพันล้านวอน เขาโบกแท็กซี่แล้วให้เงิน500,000 วอน โดยบอกให้ไปส่งที่โซล และเมื่อไปถึงเขาจะให้เงินเพิ่มอีก500,000 ส่วนคนขับแท็กซี่ก็หันมาแซวว่ากระเป๋าใบใหญ่แบบนี้ต้องมีเงินเยอะแน่ๆ แล้วดวงตาคนขับแท็กซี่ก็เปลี่ยนเป็นสีดำ ทำให้ชายไม่ทราบชื่อตกใจสะดุ้งตื่น เขาเปิดไฟในห้อง แล้วก็พบกับฮยองกูที่กำลังขโมยกระเป๋าเขา ทั้งคู่เลยต่อสู้ยื้อแย่งกระเป๋ากัน จนสุดท้าย ชายไม่ทราบชื่อก็ใช้มีดแทงฮยองกูจนตายคาที่ เมื่อฮยองกูตาย ชายไม่ทราบชื่อก็รีบขนกระเป๋าออกมาจากห้อง แล้วเขาก็พบว่าโรงแรมกำลังไหม้ เขาสำลักควันเกือบตาย แต่พนักงานดับเพลิงก็มาช่วยไว้ได้ทัน พวกเขาพยายามจะพาชายไม่ทราบชื่อหนีออกไป แต่ชายไม่ทราบชื่อดันเกิดภาพหลอนว่านักดับเพลิงคือคนขับแท็กซี่ เลยหนีกลับเข้าไปในห้อง ซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยผี แต่เขาก็ไม่สนใจ เขาตัดสินใจเปิดน้ำใส่อ่างแล้วนอนในนั้น โดยหวังว่าน้ำจะช่วยให้ไฟไม่ไหม้เขา ก่อนที่ไฟจะลุกท่วมทั้งอาคาร เมื่อไฟสงบลง เหล่านักดับเพลิงก็พากันมาสำรวจความเสียหาย แล้วเขาก็พบกับศพของชายไม่ทราบชื่อ ที่ถูกต้มจนเปื่อยไปพร้อมกับน้ำในอ่าง ตอนที่ 4 ยิมเฉพาะผู้อยู่อาศัย เนื่องจากตัวละครในตอนนี้ไม่มีชื่อสักคน เลยจะขอใช้นามสมมุติทั้งหมดแทน เรื่องราวเริ่มต้นมาที่ฟิตเนสที่เป็น facility ส่วนกลางของคอนโดแห่งหนึ่ง สาวฮอตที่กำลังออกกำลังกายบนลู่วิ่ง ตัดมาที่ลุงยาม เขาถูกเจ๊หวีที่เป็นเจ้าของคอนโดด่าว่าทำงานแย่ เธอบอกให้ปิดไฟห้องยิมตอน4 ทุ่ม แต่เขาดันไม่ปิด ลุงยามเลยบอกว่าจะปิดได้ไง พอลูกค้ายังออกกำลังกายอยู่เลย เจ๊หวีเลยขู่ว่าถ้าไม่ปิดตอนนี้ เธอจะหักเงินเดือนเขามาจ่ายค่าไฟ ลุงยามเลยจำใจต้องปิด หลายเดือนต่อมา หนุ่มเทสดีก็เข้ามาเช่าคอนโด ลุงยามเลยพาเขามาดูอุปกรณ์ออกกำลังกายต่างๆ แล้วบอกว่าลูกค้าสามารถใช้ห้องยิมได้แค่ถึง4 ทุ่ม หนุ่มเทสดีเลยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เพราะค่าส่วนกลางแพงมาก แต่ดันจำกัดเวลาออกกำลังกาย กลางดึกวันนั้น หนุ่มเทสดีก็มาออกกำลังกายโดยเล่น leg press เพิ่มกล้ามเนื้อขา แล้วเขาก็เหลือบไปเห็นสาวฮอตบนลู่วิ่ง เลยกะว่าจะไปวิ่งที่ลู่วิ่งข้างๆกัน เขาพยายามล็อกลูก weight แต่ล็อกไม่ได้ แล้วหัวเข่าของเขาก็เริ่มตึง จากนั้นไม่นานไฟก็ดับ แล้วสาวฮอตก็เปลี่ยนร่างเป็นผีผมยาว มานั่งทับลูก weight หนุ่มเทสดีเลยพยายามฝืนไม่ให้ขาตัวเองหัก แล้วลุงยามก็เข้ามาช่วยเขาพอดี แต่หนุ่มเทสดีก็ด่าเขาว่าจะปิดไฟทำไม รู้ไหมว่าขาเขาเกือบหัก แล้วก็หัวเสียเดินกลับเข้าห้อง แต่ว่าเขาดันลืมโทรศัพท์ เลยกลับมาเอาที่ยิม เขาจำได้ว่าตอนแรกวางไว้ข้าง leg press แต่ตอนนี้ทำไมมาอยู่บนลู่วิ่งได้ แต่เขาก็หยิบเอามือถือโดยไม่ได้คิดอะไรมาก ถึงยังไงสาวฮอตก็โผล่มาอีกครั้ง แล้วก็ใช้มนต์สะกดบังคับให้เขาวิ่งบนลู่วิ่ง จากนั้นเธอก็ทำการหักคอเขาจนตาย เช้าวันต่อมาลุงยามกับเจวีก็ตกลงกันว่าจะไม่บอกใครว่ามีคนตายในยิมมา2 คน เพราะเจวีนั้นกลัวราคาค่าเช่าจะตก ต่อมาเรื่องก็ได้ย้อนกลับไปในฉากแรก หลังจากที่ลุงยามปิดไฟในยิม สาวฮอตก็ตกใจแล้ววิ่งผิดจังหวะทำให้ข้อเท้าพลิก แล้วเส้นผมของเธอก็เข้าไปติดในลู่วิ่ง ลุงยามตั้งใจจะออกไปช่วย แต่เจวีก็ห้ามเอาไว้ เพราะคิดว่าสาวฮอตทำผิดกฎเอง สาวฮอตเสียเลือดมากในเหตุการณ์นั้น แล้วเธอก็ตายในที่สุด หลายเดือนผ่านไป หนุ่มกล้ามโต ลูกชายของเจวีที่เพิ่งกลับมาจากเมืองนอก ก็มาเยี่ยมแม่ที่คอนโด แต่แม่ไม่อยู่ เลยมายกเวทเล่นๆ ผู้เป็นแม่เมื่อรู้ว่าลูกอยู่ในยิมก็รีบโทรไปบอกให้รีบออกมา แต่อีกฝ่ายก็รำคาญ แล้วก็ตัดสายไป และจากนั้นไม่นาน เจวีก็ตามมาเจอ จนพบว่าผีหนุ่มเทสดี เอาบาเบลกดคอลูกชายเธอจนตาย แล้วตอนนี้ก็จบลง ตอนที่ 5 บำบัด เรื่องราวเริ่มต้นที่จียอน หญิงสาวที่ประสบอุบัติเหตุขาขาด เธอถูกวินิจฉัยว่าตายไปแล้วในทางการแพทย์ แต่เธอนั้นก็ยังรู้สึกตัวอยู่ จียอนฟื้นขึ้นมาอีกทีในห้องสี่เหลี่ยมสีเทา ที่มีนาฬิกานับถอยหลังอยู่ด้านบน เธอกลับมามีขาเหมือนเดิม แต่ไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายได้ เลยได้แต่นอนบนเตียงที่ทำมาจากแผ่นโฟมกันกระแทก ค่ำของวันนั้น เธอก็ฝันว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางหมอกสีขาวทึบ แล้วก็มีมือปริศนาพุ่งมาหาเธอ จากนั้นเธอก็สะดุ้งตื่น เธอพบว่าตัวเองพอจะขยับเขยื้อนร่างกายได้บ้างแล้ว เลยพยายามลงจากเตียง แต่ก็พลาดท่าตกเตียงหัวฟาด แล้วก็สลบไปอีกครั้ง เธอฝันว่ามีหนูตกลงมาจากเพดานมากมาย แล้วเธอก็หวีดร้องด้วยความหวาดกลัว แต่ก็ตื่นขึ้น เพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งมาปลุก เธอชื่อว่าหมอฮานุน และได้เล่าให้จียอนฟังว่านี่คือการบำบัด จียอนนั้นเคยทำงานเป็นหน่วยกู้ชีพ แล้วเธอก็ติดเชื้อไวรัสไม่ทราบชื่อ หลังจากเข้าไประงับเหตุที่โรงงานผลิตยา จนทำให้สมองไม่สามารถทำงานร่วมกับร่างกายได้ นาฬิกาที่นับเวลาอยู่ คือเวลาในการบำบัดของเธอ เธอต้องพยายามขยับร่างกายให้มากๆ เพื่อให้สมองของเธอทำงานร่วมกับร่างกาย ฮานึนนั้นเตรียมลู่วิ่งไว้ให้เธอแล้ว บอกให้เธอวิ่งด้วยความเร็ว3ระดับ หากวิ่งด้วยความเร็วถึงระดับ3ได้ภายในเวลาที่กำหนดก็ถือว่ารอด แต่ถ้าเธอทำไม่ได้ เธอจะกลายเป็นอัมพาตไปตลอด เธอพยายามแข็งใจลุกขึ้นมา แล้ววิ่งบนลู่วิ่งด้วยความเร็วระดับหนึ่งจนสำเร็จ แล้วหมอฮานึนก็มาชื่นชม เธอบอกว่าให้ไปที่ระดับ2ต่อเลย ส่วนจียอนก็ยืนนิ่งไปสักพัก แล้วบอกว่าเธอเริ่มจำอะไรได้บ้างแล้ว แต่ไม่ทันที่จะได้พูดอะไร ฮานึนก็กดรีโมทให้เธอสลบไป จียอนฟื้นขึ้นมาแล้วก็กินข้าวนั่งเล่นรูบิก เธอเหลือบไปเห็นคราบเลือดบนขอบเตียงเลยรื้อแผ่นกันกระแทกออกทำเห็นเลือดที่เขียนเป็นตัวหนังสือว่าช่วยด้วย จากนั้นก็มีดวงตาขนาดใหญ่จ้องเธอลงมาจากด้านบน แล้วจียอนก็สลบอีกครั้ง จากนั้นก็ตื่นขึ้นมาพบว่าขาตัวเองขาดแต่ไม่นานขาก็กลับมาตามเดิมแล้วเธอก็ได้พบกับชายปริศนาที่กำลังนั่งกินหนูตะเภาแล้วเขาก็อ้วกออกมาเป็นเลือด ท้ายที่สุดภาพของเขาก็หายไปหลังจากฮานึนเดินเข้ามาซึ่งในเหตุการณ์นั้นก็ทำให้จียอนนึกขึ้นได้ว่าที่นี่คงไม่ใช่โรงพยาบาลเธอพยายามจะเค้นถามแต่ก็โดนกดรีโมทให้สลบอีกครั้งจากนั้นเธอก็ฟื้นขึ้นมาแล้วฮานึนก็บอกว่าจียอนเหลือเวลาไม่มากแล้วก็ต้องวิ่งให้ถึงระดับ3ให้เร็วที่สุด จียอนเลยลุกขึ้นมาวิ่งก่อนจะเจอกับประตูเรืองแสงที่ลอยมาหาเธอ แล้วภาพก็ตัดมาที่แลบวิจัยแห่งหนึ่ง หนูตะเภาที่วิ่งในวงล้อนั้นตาย เหล่านักวิจัยเลยบอกว่าการทดลองล้มเหลวและพวกเขาเอาหนูไปทิ้งซึ่งข้อของหนูตัวนั้นก็มีสายระยงระยางเชื่อมต่อกับร่างกายของจียอนที่กำลังนอนเป็นผักไม่ได้สติ โดยเหล่านักวิจัยคิดว่าจียอนที่ร่างกายตายไปแล้วแต่สมองยังอยู่คงรู้สึกไม่ต่างกับตกนรกทั้งเป็น แล้วภาพก็ตัดมาที่จียอนอีกครั้งเธอตื่นขึ้นมาบนเตียงอันเดิมพร้อมกับนาฬิกาที่เริ่มจับเวลาใหม่ตอนที่ 6 ความตะกระเรื่องราวเริ่มต้นที่อินฟลูเอนเซอร์สาวที่เรียกตัวเองว่างำงำเธอโด่งดังจากการทำวิดีโอสายม็อกบัก หรือที่เรียกกันว่าคอนเทนต์กินจุ วันนี้เธอได้ไลฟ์สดกินซุปฮเวกับกุ้งโดยได้เล่าว่า เธอได้รับของขวัญจากแฟนคลับท่านหนึ่งซึ่งก็คือแชมเปญขวดสีชมพูราคาแพง หลังจากที่เธอบ่นว่าอยากกินก็มีคนส่งของมาให้ทันที เธอคิดว่าแฟนคลับที่ใช้ชื่อว่าคนแคระใจกล้าเป็นคนส่งมาให้ แต่เขาก็คอมเมนต์บอกว่าไม่ได้ส่งไป ถ้าจะส่งเขาคงไม่ส่งแค่ขวดเดียว จากนั้นคนแคระใจกล้าก็บอกว่าตอนนี้ยูราอินฟลูเอนเซอร์สายม็อกบักอีกคนกำลังไลฟ์อยู่และเขาก็ชวนงำงำไปดูด้วยกัน งำงำเลยบอกว่าเธอไม่ค่อยอยากดู แล้วก็ไม่อยากคุยกับยูราด้วย เพราะยูราเป็นพวกลวงโลก จากนั้นงำงำก็เปิดวิดีโอที่เธอ collab กับยูราให้แฟนคลับดู วิดีโอเริ่มต้นด้วยการแนะนำตัวแขกรับเชิญว่ายูราคือคนทำม็อกบักดาวรุ่งไฟแรงของยุคนี้จากนั้นก็เอาคลิปม็อกบักของยูรามา react เธอจับสังเกตได้ว่าในวิดีโอ มีการ jump cut เยอะมาก แต่น่าจะตัดต่อไม่ละเอียด จึงทำให้เห็นบางเฟรม แต่ยูราก็อธิบายว่าที่เธอ jump cut บ่อยๆ เพราะกลัววิดีโอมันจะน่าเบื่อ แต่งำงำก็ไม่เห็นด้วย เพราะเธอคิดว่าคนดูวิดีโอมอกบัก เขาชอบดูแบบยาวๆ ไม่มีตัดต่อ จากนั้นงำงำก็ท้ายูรามาแข่งกินกัน กลายเป็นว่ายูรากลับกินได้แค่นิดเดียว งำงำเลยรู้ได้ทันทีว่ายูราหลอกคนดู เธอบอกว่ายูรานั้นเห็นแก่เงินเกินไป เธอรู้ว่ากระแสมอกบักกำลังมาแรง เลยสร้างคอนเทนต์ตามกระแส ส่วนยูราก็พยายามอธิบายว่าเธอกินได้เยอะจริงๆ แต่วันนี้เธอไม่สบาย พอพูดจบ เธอก็อ้วกแตก แล้วก็เดินออกจากเฟรมไป กลับมาที่ปัจจุบัน แฟนคลับของงำงำต่างก็ยุให้งำงำไปจอยไลฟ์ยูรา เพื่อเป็นการนำทัวร์ไปลงอีกฝ่าย แต่งำงำก็บอกว่าไม่ได้อยากยุ่งเกี่ยวกับเธออีกแล้ว ถึงอย่างนั้นงำงำก็ยอมใจอ่อน เพราะคนแคระใจกล้า donate ให้เธอ100,000 วอน เธอเลยเต้นยั่วๆบดๆ แล้วก็ขึ้นจอยไลฟ์กับยูรา ซึ่งยูราก็ต้อนรับอย่างเป็นมิตร เธอบอกว่าชอบงำงำมาก เธอนั้นเปรียบได้กับไอดอลของยูราเลย ว่าแล้วยูราก็ท้าให้งำงำมากินแข่งกัน แต่งำงำก็รู้อยู่แล้วว่ายูรานั้นไม่ได้กินจุอย่างที่โม้ไว้ เลยปฏิเสธ แต่คนแคระใจกล้าก็ยุให้เธอแข่ง โดยบอกว่าถ้าใครชนะจะ donate ให้ 10 ล้านวอน ต่อมาเขาก็ได้ donate ให้ทั้งคู่คนละ1 ล้านดอลลาร์ เพื่อเป็นเงินวางเดิมพัน แล้วก็ขอที่อยู่ของทั้งสอง เพื่อที่เขาจะสั่งอาหารไปให้ 5 อย่าง โดยกติกาคือ ใครกินหมดก่อนคือผู้ชนะ แข่ง 5 รอบ ใครชนะครบ 3 รอบก่อน ก็เอา 10 ล้านไปเลย ว่าแล้วทั้งคู่ก็แข่งกันกิน แต่ครั้งนี้ยูรากินเก่งขึ้นมาก จนสูสีกับงำงำ ทั้งคู่ชนะกันคนละ2รอบ เลยต้องตัดสินกันที่รอบสุดท้าย กลายเป็นว่ายูราพลิกล็อกเอาชนะไปได้ และระหว่างที่ลองงำงำกิน เธอก็เปิดวิดีโอที่งำงำทำร้ายร่างกายเธอให้แฟนคลับดู โดยบอกว่าหลังจากที่ collab กัน เธอถูกทุบตีแล้วไล่ออกจากวงการมอกบัก ส่วนงำงำก็รีบกิน แล้วเธอก็กระดกแชมเปญเข้าไป แล้วก็อ้วกแตก เธอทำท่าเหมือนจะหมดสติ ปิดไลฟ์ไป ส่วนยูราก็ได้รับเงิน donate 10 ล้านวอน ส่วนภาพก็ได้ย้อนกลับไปในอดีตของยูรา หลังจากที่ขายหน้าในไลฟ์ครั้งก่อนของงำงำ เธอก็ได้รับเงิน donate จำนวนมากจากคนแคระใจกล้า แล้วเธอก็ไปหาหมอเพื่อผ่าตัดขยายกระเพาะ ส่วนแชมเปญของงำงำเธอก็เป็นคนส่งไปให้เอง โดยใส่สารอะไรบางอย่างเอาไว้ข้างใน แล้วภาพก็ตัดมายังวันต่อมา ยูราทราบข่าวว่างำงำป่วยหนัก และกำลังพักฟื้นในโรงพยาบาล ยูราเลยแสดงความเป็นห่วงแบบปลอมๆ แล้วภาพก็เผยให้เห็นส่วนร่างของยูราที่อ้วนจนหนังแทบปริแตก ซึ่งต่างจากส่วนด้านบนที่ยังดูผอมเพรียวอยู่ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่อง Taste of Horror สรุปโดยรวมนะครับ ทั้ง 6 เรื่องมีส่วนเชื่อมโยงกันเล็กๆน้อยๆ เช่นพวกหนูตะเภา พวกลู่วิ่งอะไรพวกนี้ เนื้อเรื่องมันไม่กลืนกันมาก แต่ก็พอทำให้เราได้รู้ว่ามันดำเนินอยู่ในจักรวาลเดียวกัน รสชาติของแต่ละเรื่องก็แตกต่างกันออกไป บางเรื่องเป็นหนังผีอาถรรพ์แบบคลาสสิก บางเรื่องเป็น body horror แบบฝั่งอเมริกา บางเรื่องมาแนว experimental เลยเรียกได้ว่าครบรสมาก แต่ยังไงผมก็คิดว่ามันเป็น list รวมหนังสั้นที่ดีอีกเรื่องหนึ่งครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำแนะนำหรืออยากให้ผมอัตตาหิ เอาหนังเรื่องไหนมาเล่า ก็สามารถเขียนบอกไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมในการนำเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังกันอีกในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ
ถ้าคุณคือแฟนพันธุ์แท้หนังหายาก คุณชอบดูหนังที่ลึกลับพิเศษมากกว่าใคร ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของช่องดูอะไรดี ลัทธิแห่งความคลั่งไคล้ภาพยนตร์แบบสุดลิ่มทิ่มประตู รับชมเนื้อหาแบบจัดเต็ม ไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์โหวตเรื่องราวที่คุณอยากดูด้วยตัวของคุณเอง หรือแม้แต่กระทั่งจะรับชมภาพยนตร์เรื่องนั้นๆแบบเต็มเรื่อง ผ่านทางห้องลับที่สร้างเอาไว้สำหรับสมาชิกเท่านั้น จงเลือกระดับความคลั่งไคล้ของคุณ แล้วลุยไปกับเราที่นี่ช่องดูอะไรดี